สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านบรอนนี่เจมส์แล้วก็เลบรอนเจมส์นะครับถ้าจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้นี่ระหว่างที่ในช่วงที่บรอนนี่เจมส์กำลังจะรับเข้าสู่ NBA นะครับมันมีกระแสหลายกระแสนี่คือค่อนขอดว่าใช้เส้นคุณพ่อนะครับแล้วก็ฝีมือยังไม่ถึงแล้วก็สุดท้ายก็เข้ามาได้เล่นใน NBA เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอย่างเลบรอนเนี่ยไปบีบทางด้านของเลเกอร์เพื่อให้ draft มาซึ่งบรอนนี่นะครับซึ่งในวันนี้ครับเลบรอนเจมส์เนี่ยก่อนที่เขาจะมีการแข่งขันนะครับระหว่าง USA Team แล้วก็ Select Team นะครับเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ครับเขาบอกว่าตัวของบรอนนี่เนี่ยไม่สนใจกระแสหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสที่บอกว่าใช้เส้นคุณพ่อเข้ามาหรือฝีมือไม่ถึงคุณเนี่ยเลบรอนบอกว่าบรอนนี่เนี่ยไม่สนใจพวกนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ดูคอมเมนต์ไม่ดูสื่อโซเชียลต่างๆเลยเพราะเขาบอกว่าบรอนนี่เชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้นะครับนอกจากนั้นครับเลบรอนยังบอกว่าหากพวกคุณลองคิดดูนะครับในสถานการณ์กลับกันเนี่ยนะครับหากคุณเป็นเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาในท่ามกลางพ่อแม่ที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงนะครับระดับโลกแล้วก็รวมถึงว่าเป็นจุดเด่นให้ความสนใจทั้งโลกเนี่ยคุณจะสามารถปรับตัวได้หรือเปล่าเลบรอนยังบอกชัดเจนครับบอกว่าบรอนนี่นี่จริงๆแล้วอะนะครับเขาไม่ต้องมาเล่นบาสเกตบอลเพื่อหาเลี้ยงชีพก็ได้เขาสามารถไปทำอย่างอื่นที่ต้องการก็ได้อย่างเช่นไปเป็นเกมเมอร์ที่เขาอยากจะเป็นนะครับหรืออยากจะไปเป็นเชฟที่เขาชอบนะครับตัวของเลบรอนบอกว่าบรอนนี่สามารถทำได้หมดแต่คือเขาเลือกมาสู่เส้นทางนี้นะครับเขาบอกว่าความลำบากทุกอย่างมันมีแต่บรอนนี่ไม่ได้สนเพราะเป้าหมายของบรอนนี่ชัดเจนพอเลบรอนเขาเปรียบเทียบเขาบอกว่าถ้าหากมีการสลับตัวนะครับของเขากับบรอนนี่เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยคงไม่สามารถรับมือความกดดันรับมือแรงต่างๆได้เหมือนบรอนนี่แน่นอนนะครับดังนั้นก็คือบรอนนี่สำหรับเขาเนี่ยคือสุดยอดมากนะครับนอกจากนั้นครับเลบรอนจะบอกว่าบริบทต่างๆเนี่ยคือมันแตกต่างกันบรอนนี่เป็นจุดสนใจเพราะตัวเขาเนี่ยเด่นดังแต่ในตัวของเขาอะระหว่างตอนที่เขาเป็นเด็กอยู่นะครับเขาต้องเล่นบาสเกตบอลนะครับเขาไม่มีทางเลือกต้องหาเลี้ยงชีพนะครับเล่นบาสเอาเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็รวมถึงสร้างชื่อเสียงต่างๆนะครับกลับคืนมาเลบรอนบอกว่าตรงจุดนี้แหละครับที่นะครับที่มันบอกว่าบรอนนี่ไม่เป็นต้องเล่นบาสก็ได้แต่สุดท้ายก็เลือกเล่นบาสเกตบอลเพราะว่าใจรักแล้วก็ชอบซึ่งเลบรอนก็ได้ชมลูกตัวเองครับบอกว่าเป็นเด็กที่มีความพิเศษแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกนิดนึงครับว่าบรอนนี่นี่เอาเข้าจริงๆที่เลบรอนบอกก็ถูกแล้วครับเพราะว่าเลือกไปเล่นทางอื่นก็ได้แต่สุดท้ายก็มาเลือกเล่นบาสเกตบอลนะครับไม่ว่าจะใช้เส้นพ่อหรือไม่ใช้ก็ตามแล้วก็ต้องรอให้การแข่งขันนะครับแล้วก็ในเรื่องของฝีไม้ลายมืออนาคตคนดูเป็นคนตัดสินแล้วครับก็รอชมบรอนนี่ดีๆแล้วกันนะครับการเป็นหนึ่งข่าวครับก็คือข่าวของทางด้าน USA ทีมที่เจอกับ Select Team วันนี้นะครับก็ถือได้ว่าสุดมันจริงๆครับทางด้านของ USA ทีมนี้ก็เฉือนชนะไป 74-73 นะครับแล้วก็ทางด้านของนะครับเลบรอนเจมส์ก็ได้ออกมาชมทางด้านของคูเปอร์แฟลกนะครับว่าที่ draft ปี 2025 วัย 17 ปีว่าเป็นเด็กที่มีความโดดเด่นมากแล้วก็น่าจะมีลุ้นที่จะเป็นอนาคตของ NBA คนหนึ่งเลยแหละครับและนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ